สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำผัดเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ ขั้นตอนที่1เราจะเตรียมเต้าหู้กันก่อนนะคะ เราจะใช้เต้าหู้ไข่นำไปทอดในน้ำมันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะทอดเต้าหู้กันก่อนแล้วเราถึงจะเอาไปผัด เพื่อจะให้เต้าหู้ของเราไม่แตกนะคะ เวลาผัด ค่ะ ผัดให้ตัวเต้าหู้ของเราสีสวยเลยนะคะ แล้วก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งมาค่ะ กลับทีละอันนะคะ สำหรับวันนี้เราใช้เต้าหู้ไข่2หลอดนะคะ ค่ะ เต้าหู้ของเราได้สีเหลืองทองแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำมันออกนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการผัดละค่ะ ใช้น้ำมันติดกระทะนะคะ แล้วใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะ เจียวให้กระเทียมของเราหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่ข้าวโพดอ่อนและแครอทลงไปผัดค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ผักที่มันเนื้อแข็งนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดกับน้ำมันค่ะ ผัดให้ตัวแครอทกับข้าวโพดอ่อนของเราสุกเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่ผักกาดค่ะ แล้วทำการผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใช้ความร้อนดึงน้ำของผักออกมาค่ะ ผัดผักอันนี้จะไม่แห้งนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดเต้าหู้ทรงเครื่องของเรา เตรียมจานพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องของเราพร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ